โครงงานของผมผมนะครับก็คือเป็นแผ่นหนังเทียมนะครับสำหรับผลิตกองตุ๊กจากขยะขวดพลาสติก เอช ดี พี อี ครับร่วมกับฝุ่นขี้เลื่อยไม้ยางพาราเพื่อทดแทนการใช้หนังวัวครับผม
ผลิตภัณฑ์แผ่นหนังเทียมค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลจากนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเลยครับซึ่งก็เป็นรางวัลที่เหมือนกับเป็นระดับสูงมากๆในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับครับรู้สึกภาคภูมิใจมากครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังสนใจอยากจะสมัครเข้ามาในโครงการนี้นะครับเราไม่ได้ได้แค่รางวัลอย่างเดียวไม่ได้แค่เกียรติยศอย่างเดียวแต่เรายังได้ประสบการณ์ดีๆมากมายมันช่วยให้เราเปิดมุมมองได้มากขึ้นแล้วก็เห็นไอเดียต่างๆเห็นวิธีการแก้ปัญหาต่างๆมากมายเลยครับก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะครับที่สนใจก็ไม่ต้องลังเลนะครับอยากให้สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ
ขอแค่เราตั้งใจครับผม แล้วความตั้งใจนั้นก็จะส่งผลให้กับเราเองครับ